ถ้าคุณชอบฟังเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ไม่ควรพลาดกับเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ เฟลมแฮโทนิก ลดผมร่วง ผมบาง เจ้าของเดียวกันกับเฟิร์มเซรั่ม ถ้าสนใจ add ไลน์ แอดเฟิร์ม ไปหลอนกันครับ สายต่อไปเป็นสายของพี่กั้งกำเล่าเรื่องครับ ตอนนี้อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับพี่กั้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะคืนนี้ไม่น่าจะดึกไปนะพี่เที่ยงคืนกับอีกสามสิบสามนาที
อ่าได้จ้า
ได้ไหมพรุ่งนี้มีงานไหมฮะตอนเช้า
มีปกติค่ะไม่เป็นไร
มีปกติ ไหวนะไหวนะ
ได้จ้า
นะครับ
จ้ะ
ครับมา
โอเค
ผ่อนคลายเนาะ
ค่ะ
เรื่องนี้ครับ ตั้งชื่อเรื่องว่าลูกที่ถูกลืม เป็นยังไงพี่กั้งเล่าให้ฟังหน่อยครับ
โอเค ก็ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่เรื่องเล่าอะนะคะ ก็ขอแนะนำตัวเองนิดนึงเนาะว่าสำหรับคนที่เคยฟังกั้งแล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่ากั้งเห็นผีมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วล่ะ
อืม
แล้วก็ได้บอกไว้ในเรื่องเล่าแรกๆที่มาเล่ากับคืนเผาผีเนาะ
ครับ
ทีนี้เรื่องที่เล่าวันนี้ค่ะ ออกตัวนิดนึงนะว่าอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
อืม
เบา
อืม
ๆเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นช่วงหน้าฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ครับ
ก็คือห้าปีที่แล้วนะคะ
อืม
ก็มีอยู่วันวันนึงเนี่ย ตัวกั้งเองก็นัดกับเพื่อนๆนะคะ มากินข้าวกัน
อ่า
ในแถวๆร้านดังแถวบ้านเนี่ยแหละ
ครับ
ทีเนี้ยเพื่อนที่มาก็มีทั้งหมดสามบ้านนะคะ บ้านหนึ่งก็คือบ้านกั้ง แล้วก็ครอบครัวเพื่อนที่อยู่แถววังหินนะคะ
อืม
แล้วก็มีกลุ่มครอบครัวที่มาจากปทุมมาแจมด้วย
ครับ
ซึ่งกลุ่มกลุ่มที่มาจากปทุมธานีค่ะ เมื่อก่อนเขาก็จะมีบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านกั้งเลย แต่ตอนนี้คือเขาขายที่ดินไปละ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ปทุมธานี
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราเจอกันยากขึ้น พอเจอกันก็เลยนัดกันทีนึง
อืม
ซึ่งกลุ่มนี้เป็นเพื่อนกันด้วย แล้วก็เป็นญาติญาติกันด้วยทั้งหมดเลย
ครับ
นะคะ แล้วหัวหน้าครอบครัวค่ะ ของบ้านเพื่อนที่อยู่ปทุมเนี่ย คือชื่อแมนนะคะสมมติว่าเขาชื่อแมน
อืม
แมนเนี่ยเป็นคนรูปร่างท้วมนิดนึงนะคะ มีภรรยาชื่อคุณเพชร
อือฮึ
แล้วก็บ้านนั้นเนี่ยค่ะ มีลูกทั้งหมดสามคน
ครับ
เป็นผู้ผู้หญิงหนึ่งคน ผู้ชายสองคนนะคะแต่วันนั้นเนี่ยเขาพาลูกชายมาแค่สองคน
อือฮึ ครับ
ซึ่งเป็นคนกลางกับคนสุดท้อง
อืม
นะคะ ทีนี้ ช่วงที่ช่วงที่นัดเจอกันนะคะคือเราก็ต่างคนต่างเดินทางไปเจอกันที่ร้านเลย ทีเนี้ยช่วงที่นั่งกินไปสักพักเนี่ยอยู่ดีๆ ไฟฉายอะค่ะของโทรศัพท์มือถือ นะคะ
อืม
อยู่ดีก็เปิดปิดเองอัตโนมัติ
ครับ
โดยที่มือถือวางอยู่บนโต๊ะเฉยๆ ไม่ได้มานั่งไม่ได้หยิบมาเล่นเพราะว่ามัวแต่คุย
อืม
ไม่ได้กดแอปอะไรแต่อยู่ดีๆคือไฟฉายเปิดปิดเปิดปิด
ครับ
ก็ตอนแรกก็คิดแค่ว่าสงสัยมันใกล้พังเพราะว่าใช้มาหลายปีโทรศัพท์ที่ว่าเป็นโทรศัพท์กั้งนะ
อืม
ก็คิดว่าลวน เราไม่ได้สนใจก็คุยกันต่อ คราวเนี้ย นั่งนั่งกินไปสักพัก แม่นะคะเริ่มติดลม ก็เลยออกปากว่าอยากจะไปกินเบียร์ต่อที่บ้านของกั้ง
ครับ
ก็ต้องออกตัวนิดนึงว่ากั้งเป็นคนไม่ดื่มเบียร์นะคะไม่ไม่เป็นคนที่ ทานแอลกอฮอล์
อืม
เพราะฉะนั้นคือถ้าเพื่อนจะทานอ่ะเราไม่ห้ามเนาะคือเราก็สังสรรค์อะไรคุยกันปกติ
ครับ
ทีเนี้ยเพื่อนผู้ชายที่อยู่วังหินนะคะให้ชื่อว่านู เขาก็ขัดขึ้นในร้านเลยว่าเอ้าไอ้แมนแล้วลูกมึงอ่ะ จะให้เด็กมานั่งเฝ้ากินเบียร์เนี่ยนะ
อืม
แมนก็ตอบไปว่า ไม่เห็นเป็นไรเลยก็ถ้าลูกกูง่วงก็ให้มันนอนห้องให้กั้งไปก่อน ให้มันนอนรอเดี๋ยวกูนั่งกินเนี่ยแหละชิวๆไม่ได้เจอกันนาน
อืม
ตอนที่คุยอ่ะ ก็คือไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้ปฏิเสธเพราะว่า
ครับ
นึกออกว่าลูกเพื่อนก็หลานเราอ่ะ
อ้อ
คราวนี้พอเช็คบิลเสร็จ ก็แยกย้ายกันเดินทางมาที่บ้านกั้งเพราะว่าเราไปรถกันคนละคันนะตอนไปถึง พอถึงบ้านกั้งปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกมันเป็นหน้าฝนทีนี้ฝนมันก็ตกปลอยๆอยู่
ครับ
นูกับแฟนนะคะตอนที่เขาเดินทางไปกินข้าวด้วยกันเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา ก็เลยตัดสินใจ ขับรถกลับบ้านเพราะว่าเห็นฝนตกแล้วก็คิดว่าไม่กินแล้วล่ะไม่น่าจะกินกันแล้วล่ะเพราะว่าจุดที่เรานั่งกินข้าวหรือมาเจอกันเนี่ยมันจะเป็นแบบ
อืม
เหมือนไม่มีหลังคามันเป็นที่นั่งเปิดโล่ง
อืม
หน้าห้อง นะคะทีนี้ ส่วนแมนกับครอบครัวของแม่นะคะพอมาถึงบ้านกั้งก็นั่งจิบเบียร์กันหน้าบ้านอย่างที่บอกนะคะ จุดที่นั่งเนี่ย พอมันมืดๆแล้วยุงมันเยอะ แมนก็เลยถามลูกชายไปว่า ไปนอนห้อง นักกั้งก่อนไหม ไปรอพ่อปะแป๊บนึง
อืม
เฮ้ยกั้งฝากหน่อยได้ปะอะไรเงี้ยกั้งก็บอกได้ก็เดี๋ยวให้หลานเขาไปนอนในห้อง
ครับ
ก็เลยหันไปถามหลานว่าไปไหมเด็กสองคนก็ไม่เอาส่ายหน้าคือเหมือนกลัวเกรงใจหรือยังไม่ค่อย สนิทมันห่างกันไปสักพักหนึ่งอะกว่าจะกลับมาเจออีกทีก็ค่อยๆโตขึ้นใช่ปะ
อืม
อ่ะ อย่างเงี้ยก็เขาก็เลยอยู่คุยสักพักแมนก็เลยเป็นห่วงลูกตัดสินใจ ชวนภรรยาคือเพชรแล้วก็ลูกชายกลับบ้าน
ครับ
คืนนั้นนะคะก็ประมาณสัก ตีหนึ่งกว่าๆเกือบตีสองเนาะ หลับไปแล้วล่ะ
อืม
ทีนี้ก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะ อายุราวๆสิบสอง สิบสามปี ตัดผมทรงนักเรียน ใส่กางเกงสีออกน้ำตาลน้ำตาล
อืม
ขาสามส่วน เสื้อเนี่ยใส่เสื้อคอบัวสีฟ้า น้องนอนพนมมือที่อก
หือ
แล้วก็นอนเหยียดขาแบบยาวอะค่ะบนเตียงของกั้ง
อืม อืม
แล้วคือนอนข้างกั้งเลย โดยที่ปลายเท้าของเด็กผู้หญิงคนนั้นนะคะ มีชามก๋วยเตี๋ยวแห้งๆวางอยู่
อา
แล้วก็มีก้านธูปหนึ่งก้าน
โอ้โฮ
ซึ่งเป็นก้านธูปที่จุดแล้ว ลักษณะของธูปที่วางมันไม่ได้ปักลงไปกลางก๋วยเตี๋ยวนะคะ
อือฮึ
แต่เป็นลักษณะของการพาดบนชาม
ครับ
ที่วางอยู่ปลายเท้า เหมือนกับชามก๋วยเตี๋ยวที่เห็นอ่ะ มันเป็นชามที่แห้งๆเกิดต่างพอควร เพราะว่าเหมือนชามเนี้ยถูกทำบุญให้ไว้นานแล้ว
อืม
ค่ะ ทีนี้พอเห็นพอพอเราเห็นปุ๊บอะเราก็ลุกขึ้นเลยนะ แล้วเราก็แบบมอง แล้วก็ถามน้องไปว่าหนู หนูเป็นใครอะหนูมาได้ยังไง แล้วเด็กก็บอกว่า พ่อลืมหนู พ่อทิ้งหนู เราก็นั่งร้องไห้
อืม
อยากกลับบ้าน
อืม
อ่ะเราก็ถามว่าอ้าวแล้วพ่อหนูใครอ่ะ ก็ได้คำตอบว่าคือแมน
อืม
แล้วน้ารู้ไหมว่าที่ไฟไฟฉายโทรศัพท์น้าเปิดเปิดติดติดอ่ะ หนูเล่นเองแหละ หนูอยากให้น้ารู้ว่าหนูมาด้วย แต่ด้วยความที่เราไม่ได้สนใจในเวลานั้นเนาะ ก็เลยไม่ไม่ได้เห็นเขาค่ะ
อา อา
คราวนี้ เราก็ด้วยความที่มันมันดึกแล้วอะเราก็บอกว่าอ่ะถ้างั้นก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่หนูอย่าอย่ากวนนะ คือแบบขอนอนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโทรหาพ่อให้ พอรุ่งขึ้นอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจโทรหาแมน เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ฟัง ช่วงที่เล่าอะค่ะ เด็กก็ยังนั่งร้องไห้ในห้องให้ได้ยิน
อ้อ
คือแบบมันเป็นอารมณ์เหมือนเด็กถูกทิ้งหรือหลงกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็น้องก็ยังพูดเข้ามาในหูว่าพ่อทิ้งหนู พ่อลืมหนู แต่ว่าช่วงที่โทรศัพท์คุยกับแมนค่ะ ไม่ได้เล่าเรื่องเสียงที่ได้ยินนะ ในขณะเล่า
ครับ
เพราะว่ากำลังเล่าแค่ว่า เนี่ย มีอย่างนี้อย่างนี้ในห้อง แมนก็ตกใจเลยแล้วก็รีบตอบพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยกั้ง กั้งรู้ไหมเราไม่เคยเล่าใครเลยนะ
อืม
ก่อนที่จะมีเจ้าคนเล็กอะ เพชรเขาท้อง แล้วเขาพลาดทำน้องหลุดไป
ครับ
ค่ะซึ่ง ตัวกั้งเองอะเนาะ ก็ไม่สามารถที่จะไปคิดว่าอะไรละลาบละลวงเพื่อนได้ว่าเฮ้ยหลุดเองธรรมชาติหรือว่าไม่พร้อมวะ คือมันพูดไม่ได้ใช่ไหมเขาบอกแค่ว่าพลาดทำน้องหลุดไปเราก็โอเคแค่นั้นเพราะว่าอย่างที่เขาบอกว่าเขาเก็บเรื่องแท้งเนี่ยเป็นความลับมานาน
อืม อืม
แต่ด้วยที่เรารับรู้เพราะประโยคที่เขาพูดกับลูกของเขา ซึ่ง มาด้วยเหมือนกันว่าฝากลูกนอนในห้องนะ ก็เลยทำให้กั้งอ่ะได้เห็นจิตของเด็กคนคนเนี้ย
อื ม
ที่ไม่ได้เกิดมา
ครับ
ค่ะ แมนก็เลยแชร์ประสบการณ์ของตัวเองให้ฟังอะค่ะว่ามันมีอยู่ช่วงที่มันมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่เขา ขับแท็กซี่ เขาเคยมีลูกค้าสูงวัยอะค่ะ เรียกแท็กซี่ขึ้นมาอ่าและเรียกแท็กซี่ไปส่งปรากฏว่าขึ้นรถมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ทักเลยว่า เห็นเด็กผู้หญิงในรถ
อืม
ให้ทำบุญให้เขานะเขาอยู่กับเธอ เธอไปทำอะไรมาหรือเปล่าลูกค้าพูดอย่างนี้
ครับ
แล้วก็บางครั้งเนี่ยเวลาที่ลูกค้าโบกรถ ก็เลิกโบก เพราะว่าเห็นคนในรถ แล้วก็คิดว่าตัวแมนเองเนี่ยลืมปิดไฟว่างไว้
อืม
ค่ะ ทีนี้กั้งก็เลยบอกแมนไปว่า เอ่อน้องพูดกับเราว่าฝากบอกแมนด้วยนะว่าเขาว่ารักแมนนะ แต่เขาก็แค้นนะที่พ่อไม่ให้เขามีชีวิต ในขณะที่คุยโทรศัพท์อยู่นะคะ
อือฮึ
คราวนี้แมนก็แบบตกใจแล้วก็ตัดสินใจตะโกนเรียกภรรยา มารับสาย แล้วก็ขอให้กั้งเนี่ยเล่าเหตุการณ์เนี้ยซ้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจไปทำบุญให้น้องแล้วก็ถามว่าจะต้องเตรียมข้าวของอะไรบ้างเพื่อไปทำบุญ กั้งก็บอกว่า เอางี้แมน เรียกน้องกลับไปก่อน เพราะว่าน้องนั่งร้องไห้ แล้วน้องบอกว่าอยากกลับบ้าน
ครับ
อยากไปหาพ่อ กั้งก็เลยบอกว่าให้น้องตามเสียง เรียกของพ่อกลับไปนะ
อืม
แล้วแมนก็ถามว่าเอ้ยแล้วจะเรียกยังไงวะ กั้งก็เลยหันไปถามชื่อน้อง น้องบอกว่าชื่อนาวจริงๆน้องชื่อมะนาวนะคะแต่ว่าขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าน้องนาว
อืม
กั้งก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวแมนวางสายนะแล้วก็เรียกนาวบอกว่ากลับมาหาพ่อด้วย คราวนี้แมนก็น่าจะเรียกตามที่บอกแล้วล่ะเพราะว่าสักแป๊บ น้องก็หายออกไปจากห้องอะค่ะ
อืม
แต่ก่อนไปเนี่ยกั้งถามน้องว่าอยากได้อะไรบ้าง เพื่อที่จะให้พ่อกับแม่ทำบุญให้ น้องก็ให้ให้เห็นเป็นภาพอะค่ะ ว่าเขาอยากทานขนม กรอบ
อืม
นมอยากได้ของเล่นเหมือนคนอื่นๆลูกคนอื่นๆอยากได้เสื้อผ้าใหม่ ทั้งคู่ก็เลยบอกกันว่าโอเคเดี๋ยวจะไปซื้อของแล้วจะไปทำบุญในวันรุ่งขึ้น
อืม อืม
ทีเนี้ยพอวันรุ่งขึ้นมาเนี่ยอีกวันน่ะเขาก็ไปทำบุญเสร็จแล้วก็โทรมาถามเราว่า น้องได้รับไหมน้องได้รับบุญไหม ที่ทำให้น้องได้ไหมอะไรเงี้ย กั้งก็ตอบไปว่าก็ได้ แต่คุณผู้ฟังคะคุณนัทค่ะ กรรมจากการที่น้องไม่ได้เกิดมาทำบุญครั้งเดียวคิดว่าเพียงพอหรือเปล่า
อืม ไม่พอหรอกครับ
นะคะ
อืม
แน่นอนว่าครั้งเดียวไม่พอ ต้องทำบุญเรื่อยๆจนกว่าบุญเขาจะมีเพียงพอแล้วยอมอภัย ไม่ว่าน้องจะแท้งแล้วหลุดออกจากท้องแม่ด้วยเหตุผลใดก็ตาม
อืม
ซึ่งคนเป็นพ่อเป็นแม่ค่ะต้องพยายามทำ เพราะว่าถ้าไม่แล้วแล้วเขาไม่ยอมอภัยเนี่ย ตัวเองน่ะลำบาก ชีวิตที่เหลืออยู่จะทำมาหากินไม่ราบรื่น
ครับ
ทีนี้กั้งก็เลยกำชับแมนไปอะค่ะว่าการทำบุญให้แค่ครั้งเดียวอะมันไม่มีทางได้บุญเต็ม
อืม
ให้แมนตั้งใจชดใช้ให้เขามันทำบุญอย่างตั้งตั้งใจอะเขาจะได้หลุดพ้น
อืม
ทีเนี้ย ย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่โทรศัพท์คุยบอกแมนนะคะ อันที่จริงอะนะ ตอนที่เด็กร้องไห้ในห้องกั้ง เด็กถามว่า ถ้าพ่อไม่ให้กลับหนูอยู่กับน้าได้ไหม
อื้อฮือ อืม
ซึ่ง เอาจริงนะคือกั้งปฏิเสธอะเพราะว่าเจ้าของกรรมมันต้องชดใช้ด้วยตัวเองเท่านั้น
อืม
จนกว่าเจ้ากรรมจะเลิกทวงและให้อภัย ถ้ากั้งในวันนั้นรับปากว่าอยู่ได้
อืม
เพราะว่าตัวเองสงสารเด็ก ก็ต้องรับเสี้ยวกรรมที่ไม่ได้ก่ออย่างเลี่ยงไม่ได้เพราะเราอนุญาตให้อยู่
อืม
ในขณะเดียวกัน ถ้า จะไล่น้องออกไปจากห้องเลยด้วยความกลัวก็ทำได้ แต่เด็กจะออกห้องไปแบบเคว้งคว้างอ่ะแล้วก็ล่องลอยเพราะว่าไม่รู้พ่ออยู่ไหน
อือ ๆ ๆ
ก็เลยตัดสินใจให้พ่อเรียกชื่อตามเสียงเรียกพ่อกลับ เป็นทางออกที่ดีที่สุด
ครับ
ค่ะทีนี้ต่อมา ก็อีกสองเดือนนะคะ มีโอกาสได้ไปเที่ยวแถวบ้านแม่แล้วก็เพชร ตอนนั้นก็นัดกันทำกับข้าวกินกัน ช่วงที่นั่งอะค่ะก็เห็นดวงจิตอ่ะดวงดวงจิตของ น้องนาวเนี่ย ยืนอยู่ข้างพ่อ แต่ ครั้งเนี้ยค่ะ นอกจากดวงจิตของน้องน้องนาวแล้วเนี่ย ก็เห็นดวงจิตเด็กน้อยอีกดวงหนึ่ง
อืม
ยืนอยู่ข้างแม่เลย
อืม
ซึ่งดวงจิตเด็ก อีกดวงอะค่ะ หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ ทั้งสองอะค่ะ ขึ้นขี่คอคนเป็นพ่ออะ สลับกันนะ บางทีก็กอดคอกอดอะกอดรักหอมแบบรัก
อืม
แต่บางทีก็แบบทุบถึงหัวพ่อแรงๆแบบโกรธอะ
อืม
กั้งก็เลยถามว่าถามน้องนาวอะค่ะว่าอีกจิตนึงอะ ใครหรอน้องนาว น้องนาวก็บอกว่าเป็นแฝดกัน แต่ภพเนี้ยนาวได้มาอยู่ในท้องแม่ก่อน อีกจิตอะเขาบุญน้อย จึงมาอยู่กับนาวด้วยเผื่ออาศัยอีกจิต ได้เกิดอะถ้าได้เกิดอะก็จะได้สร้างบุญ
อืม
แล้วก็แผ่บุญให้กันและกันเพราะว่าด้วยความที่จิตมันเชื่อมกันมาตั้งแต่ ภพก่อน
อืม
ทีเนี้ย เราก็เลยหันไปถามน้องคนเนี้ยน้องที่เป็นน้องนาวอะค่ะอีกเด็กอีกคนหนึ่งนะ น้องพูดไม่ได้เลยไม่สามารถเล่าอะไรได้เลยเหมือนบุญไม่พอ
ครับ
ก็เลย ถามเด็กทั้งคู่อะค่ะว่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวน้าตั้งชื่อให้ใหม่เอาไหม
อ้อ
ไม่ใช่อะไรนะคือ เวลาที่พ่อกับแม่พบพบเนี้ยค่ะทำบุญให้ จะได้ถึง
ครับ
ก็คิดคิดไว้ในใจหลายชื่อก็บอกเขาไป เขาบอกว่า เขาขอเอ่อเขาชอบชื่อนี้ก็คือ สายไหมกับใยแก้ว
อืม
ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้เล่าทั้ง แม่แล้วก็เพชรนะคะในช่วงเวลาที่นั่งทานข้าวอยู่ที่บ้านเขา เพราะว่านอกจาก สองคนนี้แล้วเขายังชวนเพื่อนคนอื่นมาด้วย ที่อยู่ละแวกนั้น
อื้อฮือ
อยู่ดีเราโพล่งเล่าไปนึกออกปะ
อืม อือๆ ๆ
มันจะกลายเป็นว่า เราสร้างเรื่องหรือเปล่าเพราะบางคนมันนานาจิตตังใช่ก็เลยแบบอ่าถ้างั้นเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวค่อยโทรมาเล่าละกัน
เขาจะ อาจะมองเราแปลกๆอืมๆ ครับ
ก็เช้ามาค่ะก็พอกลับบ้านเสร็จเนาะพอเช้าอีกวันก็โทรหา แมนค่ะแล้วก็เล่าให้แมนฟังว่า ให้มันทำบุญนะแล้วก็ให้เอ่ยชื่อเด็กสองคนเนี้ย ทั้งคู่เพื่อเสริมบุญให้เด็กอีกแรง รวมถึงว่าทุกครั้งที่ ทำบุญให้ก็ขอให้กล่าวคำขออโหสิกรรมจากใจจริง
อืม
ไม่ใช่ว่ากลัวว่าเขาจะมาทำให้ตัวเองชีวิตตกต่ำนะ
อืม
แต่ขออโหสิกรรมจากใจจริงว่าขอโทษนะ ที่ ทำผิดต่อหนูแล้วหนูไม่ได้เกิดมา
ครับ
ก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ถวายสังฆทานหรือทำบุญอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่แค่ไปหยอดเงินใน กระป๋องให้ขอทานก็ตั้งจิตได้แล้วก็เอ่ยชื่อชื่อทั้งสองคนมารับบุญได้ทำได้เหมือนกัน
อืม
บุญทำได้ทุกที่ค่ะ
ครับ
ก็ณเวลานี้นะ ผ่านมาห้าปีละ
อืม
ก็ไม่แน่ใจว่าเด็กสองคนนั้นบุญพอแล้วหรือยัง
ครับ
เพราะว่า
อ้อ
ช่วยได้ดีที่สุดในช่วงเวลานั้น ให้กับครอบครัวนั้นได้รับรู้แล้วก็ชดใช้ให้น้อง
ครับ
ก็เรื่องเล่านี้ก็ขอให้น้องนาวที่มานั่งฟังเรื่องของตัวเองอะค่ะ ได้มาได้อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
อืม อืม อ่ะ นึก
ก็เรื่องเล่าก็ประมาณนี้ค่ะ
เรื่องทั้งหมด นะฮะ เอ่อ คือต้องเท้าความบอกคุณผู้ฟังที่เพิ่งจะเข้ามาฟังใหม่ หรือว่ายังไม่เคยฟังที่พี่กั้งเล่าเรื่อง คือเท้าความงี้ครับว่าพี่กั้งเป็นคนที่เห็นผีพูดกันตรงๆเลย ด้วยตาเนื้อ แล้วก็ เอ่อ สื่อกับดวงวิญญาณพวกนี้ด้วยได้ สิ่งที่พี่กั้งเห็นก็คือน้องเนี่ย อ่ะถ้าพูดกันภาษาบ้านๆเนาะ
ค่ะ
เหมือน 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 เหมือนนอนอยู่ นอนใน ในโลงศพอะครับ ที่พนมมืออะครับ แล้วก็ตรงชามก๋วยเตี๋ยวนั้นเข้าใจได้ว่าพ่อและแม่ของเขาน่าจะไม่เคยทำบุญให้น้องนานมากๆแล้ว
ค่ะ อาจ อาจจะเคยทำแต่ว่าหยุดพักไปช่วงหนึ่ง
ใช่ ใช่ เพราะว่า
เพราะว่าชามแห้งมาก
ถูก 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 เนี่ย แต่ว่าก็ เราไม่รู้เนาะว่า ว่า ว่า ว่า
อืม
ว่า ว่าสิ่งที่เขาเกิดขึ้นกับครอบครัวเขาคืออะไรกันแน่ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยอยากจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่
ค่ะ
อืม จะสรุปยังไงเดียทุกวันนี้เนาะ เอ่อ ผมไม่มั่นใจว่าเรื่องราวของการยุติการตั้งครรภ์เนี่ยนะ มัน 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 มันมีขึ้นใน ใน ใน ในบ้านเราแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจ
อืม
ต้อง ต้องขออภัยจริงๆฮะ ต้องขออภัย
ค่ะ
เพราะว่าในการ ในหมวดความเชื่อของเราก่อนแล้วกันเนอะ ในการ ในเรื่องความเชื่อของการทำแท้งเนี่ย แน่นอนครับ หนึ่งชีวิตนะฮะ ที่เขาบางทีอาจจะเกิดมาด้วยความไม่พร้อม แล้วก็ เอ่อ พ่อแม่ก็ยังไม่พร้อมอีกเช่นกันเนี่ย ก็เลยไปนำลูกออกไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม
ค่ะ
ขบวนการใดก็ตาม แต่ว่าหนึ่งสิ่งที่ตามความเชื่อในหมวดความเชื่อของเราก็คือ
อืม
เราไปฆ่าคนบริสุทธิ์คนหนึ่งเลยอะ ซึ่งเขาไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรด้วยเลย มันอาจจะเกิดมาความคึกคะนองของ
ค่ะ
ของ ของแฟนกันนะตอนนั้น เกิดจากความไม่ได้ตั้งใจอะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่เขาเกิดจากความไม่ตั้งใจนะ
อืม
แต่เขาโดนพรากชีวิตเขาด้วยความตั้งใจครับ
อืม อันนี้พูดถึงเคสรวมๆเนาะ
ใช่ครับ เคสโดยรวมครับ
อืม
แล้วก็ เอ่อ มันก็จะมีอีกมุมหนึ่งครับ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้ว ในเรื่องของสิทธิอะเนาะสิทธิของของของในส่วนผู้หญิง
ค่ะ
อันนี้ก็เข้าใจครับ คือคือผมอะเข้าใจใจใจทุกเข้าใจทุกมุมเลยครับ เข้าใจทุกส่วนเลยเอางี้ดีกว่านะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมพูดก็คือผมอยากจะเตือนน้องๆหนูๆที่ไม่พร้อมเนาะไม่พร้อมที่จะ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 มีเด็กหรือว่ามีลูก
อืม อือฮึ
หรือว่าอะไรต่างๆนานาที่มันจะตามมาหลังจากนั้นน่ะจริง ๆ แล้วด้วยความว่าเด็กอะครับพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงนะควรที่จะบอกกล่าวถึงเรื่องเพศสัมพันธ์เนาะว่าควรจะป้องกันยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าเราเชื่อในหมวดความเชื่อของเราตั้งแต่ตอนแรกว่าในการทำแท้งแล้วบาปนะเอาจริงๆเราก็ควรจะป้องกันตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
ใช่
ถูกเลย <chuckles>
ไม่ใช่สิ่งที่น่าอายนะผมว่าพ่อแม่สามารถเตือนได้เนาะแล้วก็หนูๆแน่นอน่แหละเอาจริงโลกโลกโลกใบนี้ถ้าเราไม่โกหกตัวเองเนาะไม่ต้องโกหกตัวเองกันหรอกครับผมว่าทุกคนรู้ว่าเด็กสมัยนี้นะด้วยความที่มันมีโซเชียลในการพูดคุยมันง่ายขึ้นถูกไหมฮะ
ใช อืม อืม
แล้วก็หลายๆอย่างมัน่
ใช
ทำให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืมเวลาแล้วกันเวลาหรือว่า
อืม
อะไรก็ตามแต่มันเหมาะสมในในในการที่อาจจะไปสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีอะไรกันแล้วก็อาจจะหลังจากนั้นด้วยความที่ไม่รู้ว่าควรจะคุมกำเนิดยังไงก็ท้องนะครับอันเนี้ยไม่ได้ตั้งใจนะแต่ตอนเอาออกคุณตั้งใจนะครับ
ยังไม่เหมาะสม ค่ะ อืม ค่ะ <chuckles> นั่นแหละ
เนี่ยพี่กั้ง
หรืออาจจะบางคนอาจจะหลุดเองตามธรรมชาติอย่างที่บอกอะเนาะอืม
อ่า อันนี้ก็เข้าใจได้อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าบางทีร่างกายของแม่ไม่แข็งแรงก็มีนะ
ค่ะ ใช
หรื่ อว่าเด็กเนี่ยท้องนอกมดลูกบ้างแหละหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ตามแต่เนาะ
แล้ว อือฮึ ค่ะ ทีนี้นิดหนึ่งค่ะ
ได้ครับ
อา ที่เล่าเกริ่นถึงเพื่อน ๆ แต่ละคนไว้ตอนต้นน่ะค่ะ ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่ง เพราะว่าเรื่องต่อ ๆ ไปที่จะมาเล่าในรายการต่อจากนี้อะค่ะ จะเป็นเรื่องที่มาจากคนรู้จัก หรือเป็นเพื่อนของคนรู้จัก
อืม
ซึ่งมีตัวตนจริง ๆ
ครับ
ก็เลยจะ จะเซตเป็นประมาณว่า จักรวาลกรรมเล่าเรื่อง
จักรวาลกรรมเล่าเรื่องนะ
ค่ะ
ได้ครับพี่วันนี้ขอบคุณมากนะพี่กั้ง
จ้ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จ้าสวัสดีครับ